สวัสดีค่ะชาวราศีเมถุนขอต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงกับ KungChae ค่ะเรามาดูดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์กันนะคะในปีนี้ชาวราศีเมถุนเป็นยังไงกันบ้างนะคะด้วยไพ่ Oracle นะคะและก็ไพ่ทาโร่เหมือนเดิมนะคะ ค่ะขอให้ชาวเมถุนนะคะกดไลค์กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วยนะคะแล้วก็ Subscribe ติดตามกันในทุกๆเดือนทุกๆสัปดาห์นะคะเดี๋ยวจะออกคลิปรายสัปดาห์มาให้ด้วยนะสำหรับนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างคะ ไพ่บอกว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์คมนี้นะคะ ยังมีเรื่องให้หงุดหงิดใจอยู่เหมือนกันบางท่านก็หงุดหงิดคนอื่นนะบางท่านก็หงุดหงิดตัวเองนี่แหละมีความแปรปรวนเข้ามาในเรื่องของอารมณ์รู้สึกอารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยว รู้สึกแย่กับบางเรื่องบางอย่างรู้สึกอารมณ์ไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้ก็ได้นะคะส่วนในเรื่องของการงานเนาะเขาโดดเด่นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้าย สำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้นะคะน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะซึ่งอาจจะเป็นนะคะระหว่างงานเก่างานใหม่ระหว่างโปรเจกต์เดิมกับโปรเจกต์ใหม่นะคะอาจจะยังลังเลอยู่เหมือนกันที่เก่าก็ดีที่ใหม่ก็มารออยู่แล้วจะเลือกทางไหนดีล่ะเลือกด้วยความรู้สึกค่ะ รักที่ไหนอยู่ที่นั่นนะ มันก็จะเติบโตและไปต่อได้แต่ในเรื่องงานเดือนนี้มันก็ยังเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แต่เป็นเรื่อยๆเป็นทิศทางที่เป็นบวกนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่อาจจะสมดุลขึ้นดีขึ้นแต่ยังมีเรื่องให้หงุดหงิดอยู่นิดๆหน่อยๆยังมีปัญหาติดขัดเข้ามานิดๆหน่อยๆอาจจะเป็นความรู้สึกของตัวคุณเองก็ได้ที่รู้สึกหงุดหงิดกับสิ่งรอบตัวจังเลยนะคะมันมีงานจุกจิกจุกจิกเข้ามานะคะเรื่องการเงินนะ สำหรับบางท่านอาจจะจับงาน2อย่างได้นะคะเพราะเงินเข้าหลายทางหรืองานเข้าตลอดมันเป็น2กรณีกรณีแรกจับงานมากกว่า1อย่างแต่อีกกรณีงานเดียวแต่มาอีกละงานเข้างานเข้ามาตลอดแต่ถามว่าคุณโอเคไหมคุณเอาอยู่คุณสบายมากคุณรันต่อได้นะคะ ถือว่าโอเคผลลัพธ์ของผลงานในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจแต่ที่หงุดหงิดใจน่าจะเป็นเรื่องคนซะมากกว่าที่ยังทำให้หงุดหงิดอยู่เหมือนกันนะคะส่วนในเรื่องของการเงินค่ะชาวราศีเมถุนระวังนิดนึงอาจจะถูกรบกวนเงินจากคนรอบข้างได้เหมือนกันนะจะไม่เข้ามาเอาเปรียบอาจจะเข้ามาหยิบยืมหรือว่าเอาปัญหาอะไรเข้ามาให้เราเสียทรัพย์ได้เหมือนกันนะคะโอ้ระวังนิดนึงทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดแล้วก็เบื่อเบื่อเหมือนกันนะไพ่พระพิฆเนศเพราะอะไรล่ะเพราะคุณใจดีไงนะคะจริงๆบางท่านอาจจะใช้เงินไปเกี่ยวกับการเรียนการศึกษานะคะได้เหมือนกันเพื่อทำให้ เขาเรียกว่าเรื่องของการงานมันดีขึ้นหรือบางท่านก็นะคะใช้เงินไปต่อยอดในเรื่องของธุรกิจอะไรให้มันแบบเติบโตมากขึ้นกว่าเดิมได้เหมือนกัน ยังไงการเงินในปีนี้ก็ดูว่าโอเคขึ้นนะคะก็ดีขึ้นแต่ดีขึ้นแบบไม่ได้โดดเด่นมากนักนะ ค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าอะไรภาระหนี้สินมันยังอยู่หรือท่านที่บอกไม่มีค่ะภาระหนี้สินเดือนนี้ระวังนิดนึงนะการใช้เงินตามอารมณ์มากจนเกินไปทำให้เกิดซึ่งภาระหนี้สินได้เหมือนกันนะคะแต่มันก็แค่ช่วงนึงนะเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปส่วนในเรื่องของโชคลาภค่ะ ชาวราศีเมถุนมีโชคลาภไหมเขาบอกว่าโชคคุณมาจากคนแดนไกลคนต่างถิ่นหรือเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาคนรักนี่ถ้าเป็นต่างชาติคนต่างถิ่นจะให้โชคเลยล่ะนะคะ อาจจะมีช่วงทะเลาะกันงอนกันอ้างกลับมาให้โชคได้เหมือนกันนะคะหรือโชคจากคนที่อยู่แดนไกลนะคะได้ใช้ตัวเลขเกี่ยวกับคนรักหรือเกี่ยวกับคนที่อยู่ต่างถิ่นได้นะคะสำหรับคนโสดชาวราศีพฤษภค่ะคนโสดนะคะเสน่ห์เข้านะคะคนมาวนเวียนวนเวียนอยู่กับคนเยอะคนโสดชาวราศีเมถุนในเดือนนี้มีโอกาสสละโสดสูงนะคะ เขาเรียกว่านะเสน่ห์เข้าในลักษณะที่คุณน่าจะชัดเจนได้นะคะคุณน่าจะชัดเจนได้ว่าคุณจะคบใครสักคนแล้วละในเดือนนี้หลายๆท่านนะแต่ก็ไม่ใช่สำหรับทุกท่านนะคะสำหรับบางท่านที่รู้สึกว่าฉันอยากจะชัดเจนแล้วมีคู่แล้วว่ามันมีคนที่เป็นคู่คุณเข้ามาแล้วอะ แต่มันจะถามว่าราบรื่นไหมก็ไม่ราบรื่นหรอกอาจจะผ่านอะไรปัญหาอะไรเข้ามาแต่มันก็ไม่ได้หนักหนานะแต่เนี้ยไพ่ความเป็นคู่รักคนที่ศีลเสมอกันคนที่ support กันคนที่คบกันอย่างเปิดเผยได้ด้วยนะคะถ้าจะมาลับๆล่อๆมาเป็นให้เราเป็นรองใครอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะไปเลยไกลไม่ใช่นะคะถ้ามีคู่แล้วมายุ่งกับเราไม่ถือว่าเป็นคู่นะคะมันเป็นความรักที่ไม่ถูกต้องนะคะคู่ของคุณต้องเป็นความรักที่ถูกต้องต้องเปิดเผยได้นะคะต้องศีลเสมอกันนะมันมี choice มันมีทางเลือกเข้ามามันมีคนเข้ามาวนเวียนมันมีคนเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์มีทั้งคนที่ทำให้เราหงุดหงิดได้และมีคนที่เข้ามา support ทำให้คุณรู้สึกดีได้เช่นกันสละโสดได้แล้วนะคะหลายๆท่านนะชาวราศีเมถุนแต่บางท่านถ้ายังรู้สึกว่า ไม่ละฉันก็ยังอยากจะบริหารเสน่ห์ไปก่อนก็ดูไปก่อนได้ไหมก็ได้อยู่นะคะก็ยังไงถึงต่อให้ไม่เลือกใครมาเป็นคู่มันก็ต้องมีคนที่คุยอ่ะที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะในเดือนนี้นะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วค่ะ ชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้วก็ระวังนิดนึงนะด้วยความที่เรามีคู่แล้วแต่มันจะยังมีคนเข้ามาน่ะ การเริ่มต้นของใครบางคนนะคะ การเข้ามาของใครบางคนนะคะ ด้วยความที่อย่างที่บอกชาวราศีเมถุนก็เสน่ห์เข้าเช่นกันนะในเดือนนี้คนปัจจุบันก็ยังอยู่นะคะยังวนยังเวียนยังอยู่คนใหม่ก็จะเข้ามานะคะ คุณ control ในเรื่องของความรักยังไม่ค่อยได้นะคะ มีปัญหาเข้ามาได้นะคะในเรื่องของความรักถ้ารู้สึกว่าคนรักของเราดีอยู่แล้วไม่ว่าคนเก่าจะกลับมาหรือคนใหม่จะเข้ามาคุณก็ต้องผ่านปัญหานั้นๆไปด้วยกันกับคนรักคำว่าผ่านปัญหาไปด้วยกันคืออะไรช่วยแก้ไข เข้าใจกันอะไม่ใช่แบบทำไมอย่างนี้อย่างนั้นไม่เข้าใจไม่ได้มันต้องช่วยกันและเข้าใจกันแล้วก็ผ่านปัญหาตรงนั้นไปให้ได้บางทีเราหรือคนรักเราไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้อยากจะให้มันเกิดปัญหาหรอกแต่ถ้ามันเกิดปัญหามาช่วยกันผ่านไปได้ไหมความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักมันก็จะยังอยู่ยังไงเดือนนี้มันน่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาให้คุณสองคนแบบว่า ต้องผ่านมันไปด้วยกันนะคะความรักของคุณถึงจะยังอยู่ยังวนเวียนกันอยู่ยังไม่ไปไหนนะคะด้วยความที่มันปัญหามันเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากเสน่ห์ของเรานี่แหละค่ะก็ ระวังนิดนึงนะคะสำหรับสุขภาพของชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์คมนี้ค่ะ สุขภาพของคุณเนาะระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับหลังนะคะเกี่ยวกับศีรษะระวังนิดนึงหรือนะคะอาการเจ็บป่วยนะคะที่เกี่ยวกับหลังนะคะระวังนิดนึงค่ะในเดือนนี้อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันนะคะอยู่ดีๆก็เป็นด้วยนะ สิ่งที่นะคะอยากจะให้ระวังหรือไพ่อยากจะแนะนำคุณในเดือนนี้ไพ่บอกว่านะคะ ในเดือนนี้นะอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่เป็นปัญหาน่ะคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยไพ่พระ คืออะไรมีสตินะคะกับทุกอย่างมันจะยืนเหนือปัญหาได้ถ้าคุณยังคงยึดติดแบบเดิมๆเรื่องเดิมๆสิ่งเดิมๆคุณไม่หลุดพ้นนะ ไพ่พระเท่านั้นถึงจะทำให้คุณหลุดพ้นหรือว่ายืนเหนือปัญหาได้เท่านั้นจริงๆก็จะมีคนคอยช่วยไกด์คอยบอกคุณนั่นแหละว่าคุณควรจะเป็นยังไงในทิศทางไหนคุณก็ต้องฟังด้วยอย่ายึดติดกับเรื่องของความคิดตัวเองจนมากเกินไปนะคะสำหรับภาพรวมหรือบทสรุปของชาวราศีเมถุนนะคะ บทสรุปภาพรวมจริงๆแล้วเรื่องงานโอเคนะคะไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนกุ้งเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนเนี่ยมันดีขึ้นตัวงานดีขึ้นผลตอบแทนดีขึ้นนะคะส่วนมันอยู่ที่คุณมากกว่าที่จะเลือกอะไรให้กับตัวเองที่บอกให้เลือกสิ่งที่รักเรื่องงานก็ระวังนิดนึงนะอาจจะติดขัดเรื่องเอกสารเรื่องกฎระเบียบอะไรบางอย่างได้เหมือนกันเรื่องการจับผิดอะไรพวกนี้ทำให้เราเครียดได้เหมือนกันนะคะส่วนเรื่องการเงินก็อย่างที่บอกผลตอบแทนดี แต่จะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรดูเอกสารเช็คเอกสารดีๆนิดนึงค่ะส่วนเรื่องความรักก็เช่นกันถ้ามีคู่แล้วระวังหน่อยอาจจะโดนจับผิดเป็นพิเศษนะคะไปกิ๊กกักอะไรกับใครโอกาสถูกจับได้สูงจังเลยนะ สำหรับสิ่งที่ไพ่อยากจะให้ชาวราศีเมถุนทำบุญในช่วงเดือนนี้นะคะ เขาบอกว่าอยากให้คุณทำบุญเกี่ยวกับที่ดินน่ะนะคะอสังหานะคะชิ้นใหญ่ๆนะคะ อย่างเช่นรถนะคะที่ดินหรือว่าสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆอะไรอย่างนั้นนะไปร่วมบริจาคร่วมทำบุญร่วมสนับสนุนได้หมดเลยนะคะ จะเป็นโรงพยาบาลอะไรก็ได้วัดได้หมดเลยค่ะ จะช่วยส่งเสริมให้ดีมากๆสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ค่ะ ขอบคุณชาวราศีเมถุนมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะยังไงฝากติดตามกันต่อไปในทุกๆคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ท่านที่สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาคุยกันที่ LINE @kungchae ที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ